นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรา
สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> ชาวโคกหนองนาทุกท่าน ตอนนี้เราก็ได้ทำโครงการมาก็ได้ครึ่งค่อนเกือบเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ได้ ขุดแล้วก็ปลูก ต้นไม้ปลูกอะไรเสร็จเรียบร้อยเลี้ยงปลา ตอนนี้ก็กำลังเริ่มที่จะโตขึ้นมา พอมันเหลือจากที่เราทำ ก็จะมีพืชผักเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย ถ้ามันเหลือกิน เราก็เอาไปขายที่ตลาด เพราะว่าผมทำตลาด ตลาด ของเกษตรกรเนี่ย ผมทำมา ก็ร่วม30 ปีแล้ว พอดีมีโครงการโคกหนองนาโมเดลนี้ ผมก็เลยรู้จักผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามันมี เขาให้ หมู่ละแปลง ก็เลยรู้ข่าวจากผู้ใหญ่บ้าน ก็เลยไปสมัครที่คช. แล้วก็ได้โครงการเข้ามา ตอนนี้ก็ขุดเรียบร้อยแล้ว <coughs> แล้วก็ต่อไปเราก็จะต้องดำเนินการ ตามรอยของพ่อหลวงเรา ที่ได้ทำโครงการตัวนี้ขึ้นมา เราก็รู้สึกว่า <coughs> โครงการนี้ ดีที่สุดแล้ว ถ้าใครทำได้ ก็จะดีแต่ครอบครัว แล้วก็ ประเทศชาติเราก็จะได้ดีขึ้น นะครับ ต่อไปเราก็จะดำเนินการ ตามรอยพ่อไปจนกว่าเราจะ ไม่มีชีวิตอยู่เหมือนพ่อหลวงเรานะครับก็จะให้ลูกๆหลานๆนี้ ทำต่อเราไปเรื่อยๆนพต.ที่ได้มา ดูแลแล้วก็ มาให้ความรู้ แล้วก็มาตามงานของที่ พ่อหลวงเราได้ทำเอาไว้ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ นะครับหน่วยงานที่ ดูแลที่ว่า โครงการนี้นะครับผมก็ต้อง ขอบคุณนะครับที่ว่าได้มีโครงการนี้เข้ามาแล้วก็ทำให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข สวัสดีครับ
จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม